สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้อ่าน หนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่หนึ่งเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอยนะคะ เมื่อเราอ่านเนื้อเรื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมาพาทำแบบฝึกหัดนะคะ จากหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่หนึ่งนะคะ เจ้าเนื้ออ่อนเอย พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวมาอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ คำแรกนะคะ ร้องเพลง รอองอรองไม่โทร้อง พอรอเองอเพลง ร้องเพลง แม่ มอแอแม่ไม่เอกแม่ ปอลอเอเป เป นออนอนอน นอน ชออะนอฉัน ฉัน อ่านะคะ เขาบอกว่าอ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเนื้อเรื่องนะคะ เมื่อกี้คุณครูพาเด็กๆอ่านคำนะคะจากภาพแล้ว เดี๋ยวเราไปเติมคำตามเรื่องกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ จากภาพนี้ที่เราอ่านไปเมื่อกี้เด็กๆคิดว่าเป็นใครคะ เก่งมากค่ะ แม่นะคะ เด็กๆเติมไปเลยนะคะ มอแอแม่แม่ไม่เอกแม่ อ่าแล้วภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นใครคะ แม่รัก รักใครคะ รักฉันนะคะ อ่าต่อไปข้อที่สองอ่าเดี๋ยวก่อนไปข้อที่สองเรามาอ่านเนื้อเรื่องนะคะ อ่านประโยคจากเนื้อเรื่องนะคะ แม่รักฉันนะคะ ในข้อหนึ่ง ต่อไปข้อสอง ฉันนอน นอนอะไรลูก ฉันนอนอยู่ที่ไหนคะจากภาพ เก่งมากค่ะ ฉันนอนเปนะคะ ปลอเอ เป ฉันนอนเป ต่อไปข้อสามค่ะ แม่ แม่ทำอะไรคะ ให้ฉันฟัง แม่ทำอะไรให้ฉันฟังคะ เก่งมากค่ะ แม่ร้องเพลงให้ฉันฟัง ต่อไปก่อน อ่า แม่ร้องเพลงให้ฉันฟังก่อนอะไรคะ เก่งมากค่ะ ก่อนนอนนะคะ เพราะถ้าเรานอนหลับแล้ว <laughs> เราก็คงจะไม่ได้ยินเสียงร้องเพลงจากแม่ที่ร้องกล่อมเราใช่ไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปเลยนะคะ อ่า แบบฝึกหัดที่เก้านะคะ เขาบอกว่าฝึกอ่านคำแล้วเขียนคำแทนภาพนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านคำตามคุณครูก่อนนะคะ คำแรก ร้องไห้ ร้องรำ ร้องรำ ร้องเพลง ร้องกล่อม ร้องตะโกน อีกหนึ่งรอบนะคะ ร้องไห้ ร้องรำ ร้องเพลง ร้องกล่อม ร้องตะโกน อ่า เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ มาเขียนคำนะคะ แทนภาพกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากประโยคแรกนะคะ ก่อนนอนฉันชอบ อ่า ชอบทำอะไรคะในภาพนี้ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ร้องเพลงนั่นเอง เด็กๆ เขียนคำลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ แต่ไม่ชอบทำอะไรคะลูก ภาพนี้ ร้องไห้นะคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆ เขียนคำว่าร้องไห้ เติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ก่อนนอนฉันชอบ ชอบทำอะไรคะเนี่ย ภาพนี้ ทำอะไรคะ ร้องรำนั่นเองนะคะ เขียนเติมลงไปเลยนะคะ อ่า ก่อนนอนฉันชอบร้องรำ แต่ไม่ชอบ ทำไมคะ ภาพนี้อะไรคะลูก ร้องตะโกน อ่า เด็กๆไม่ควรร้องตะโกนนะคะ เพราะเป็นไงลูก จะเป็นการรบกวนคนอื่น แล้วก็จะไม่น่ารักใช่ไหมลูก ต่อไปค่ะ ก่อนนอนฉัน ฉันทำอะไรลูก ร้องกล่อมนั่นเองค่ะ กล่อมใครคะ น้องนอนเป ก่อนนอนฉันร้องกล่อมน้องนอนเป เด็กๆ ใครร้องเพลงกล่อมน้องบ้างคะ ไหนใครมีน้องเล็กๆ อ่า เด็กๆ ต้องช่วยคุณแม่ดูแลน้องนะคะ อ่า แล้วก็ช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องด้วยนะคะ อย่าแกล้งน้องนะคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเขียนชื่อคนที่หนูรัก หนูรักใครบ้างเอ่ย ให้หนูเขียนลงไปนะคะ ในต้นไม้ต้นนี้นะคะ ให้ครบนะคะ ตามจำนวน เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะ คะ อ่าแล้วก็แบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ด นะคะ เขาบอกว่าวาดภาพคนสัตว์หรือสิ่งของที่นักเรียนรักมากที่สุดและระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ สองหน้านี้คุณครูขอฝากนะคะ เด็กๆไปทำเป็นการบ้านมาส่งคุณครูนะคะ อ่า ทำเป็นการบ้านนะจ๊ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อนะคะ คนที่หนูรัก ระบายสีให้สวยงามเสร็จแล้ว วาดภาพคนสัตว์หรือสิ่งของที่เด็กๆรักมากที่สุด อย่าลืมนะคะ เรารักสิ่งที่เราวาดมากที่สุด เราก็ต้องระบายสีให้สวยงามด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ครูขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมทำการบ้านนะจ๊ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ